สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาหลายๆท่าน คงได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จากหลายสื่อที่นำเสนอกันอย่างแพร่หลาย เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีของมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ เนื่องจากโรคเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้สร้างความเสียหายให้กับคนทั้งโลก ทั้งชีวิตและเศรษฐกิจ การที่มีวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นี้จะสามารถลดความรุนแรงของอาการป่วยและลดการเสียชีวิตได้เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ถือเป็นภาวะฉุกเฉินของโลก จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กว่าร้อยล้านคน และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สอง ล้านคน ในวันนี้ทางเราจึงมีข้อมูลสาระเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มาฝากทุกๆท่านกันนะครับ ข้อที่หนึ่งทำไมเราจึงควรฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สามารถลดความรุนแรงของอาการป่วยและลดการเสียชีวิตได้ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ถือเป็นภาวะฉุกเฉินของโลก จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกกว่าร้อยล้านคน มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สอง ล้านคน โดยในปัจจุบันมีการฉีดวัคซีนรวมทั่วโลกแล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านโดส สำหรับประเทศที่มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มากที่สุดนั้นก็คือสหรัฐอเมริกา รองลงมาคือประเทศจีนและอังกฤษตามลำดับ ข้อที่สอง วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า คืออะไร วัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งในขณะนี้มีด้วยกันสี่ชนิดหลักๆ แบ่งตามเทคนิคที่ใช้ในการผลิตวัคซีน คือ หนึ่ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน เป็นการผลิตโดยใช้สารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสซาร์โควีทู เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายจะทำให้ร่างกายสร้างโปรตีนที่สามารถกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสขึ้นมา สอง ไวรัสเวกเตอร์วัคซีน เป็นการฝากสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสซาร์โควีทู เข้าไปในสารพันธุกรรมของไวรัสชนิดอื่นที่อยู่ในสภาพที่ไม่ก่อให้เกิดโรค เพื่อพาเข้ามาในร่างกาย ทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสขึ้นมา สาม โปรตีนเบสวัคซีน จะใช้โปรตีนบางส่วนของเชื้อไวรัสซาร์โควีทู เช่นโปรตีนส่วนน้ำ ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัส สี่ Inactivated Vaccine ผลิตโดยการใช้ไวรัสซาร์โควีทู ที่ถูกทำให้ตายแล้ว เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกาย จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัส ข้อที่สาม วัคซีนโควิดที่เริ่มฉีดในประเทศไทย มีชนิดไหนบ้าง ขณะนี้วัคซีนโควิดที่ได้รับอนุญาตให้ฉีดในประเทศไทย มีสองชนิดด้วยกันคือ วัคซีนซีโนแวค เป็นวัคซีนชนิดเชื้อตาย ซึ่งเป็นประเภทเดียวกับวัคซีนที่ใช้กันอยู่หลายๆวัคซีน เช่น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ เอ วัคซีนของ แอสตราเซเนกา เป็นวัคซีนชนิดไวรัสเวกเตอร์ พาสารพันธุกรรมของไวรัสเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ร่างกายสร้างโปรตีนเลียนแบบไวรัส จากนั้นโปรตีนนี้จะมากระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีต่อไวรัสขึ้นมาสำหรับประสิทธิภาพของวัคซีนทั้งสองชนิดเบื้องต้นพบว่าไม่แตกต่างกัน สามารถป้องกันอาการเจ็บป่วยจากโรคโควิดรุนแรงและเสียชีวิตได้ดี ข้อที่สี่ ใครควรได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เป้าหมายของการให้วัคซีนคือเพื่อลดอาการป่วยรุนแรง การเสียชีวิตจากโรค และการสร้างภูมิคุ้มกันในระดับประชากร เนื่องจากปริมาณของวัคซีนมีจำกัด กลุ่มเป้าหมายในระยะแรก คือบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุข กลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสสัมผัสโรคสูง ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจ โรคไตเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มเป้าหมายในระยะถัดไป เมื่อมีปริมาณวัคซีนมากขึ้น คือประชาชนทั่วไป ข้อที่ห้า เด็กและผู้สูงอายุและผู้ตั้งครรภ์สามารถฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่สำหรับเด็กปัจจุบันยังไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับการให้วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในเด็ก แต่จากคำแนะนำในการฉีดวัคซีนของแต่ละบริษัทผู้ผลิต ส่วนใหญ่จะแนะนำให้ฉีดตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ยกเว้นวัคซีนของ Pfizer BioNTech ที่แนะนำให้ฉีดตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แนะนำให้ฉีดวัคซีนของ แอสตราเซเนกา เนื่องจากมีผลการศึกษาที่รายงานถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยในกลุ่มผู้สูงอายุ สำหรับวัคซีนซีโนแวค ข้อมูลการศึกษาส่วนใหญ่มาจากผู้รับวัคซีนในช่วงอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี แต่ในผู้ที่อายุเกิน หกสิบ ปี ข้อมูลการศึกษายังมีน้อยในประเทศไทย จึงยังไม่มีการใช้วัคซีนตัวนี้ในผู้สูงอายุ อย่างไรก็ตามในอนาคตถ้ามีผลการศึกษาในผู้สูงอายุมากขึ้น ก็อาจพิจารณาให้ใช้ในผู้สูงอายุต่อไปสำหรับผู้ตั้งครรภ์ ปัจจุบันยังไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับการให้วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร อย่างไรก็ตาม จากคำแนะนำของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกา กล่าวว่าหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุตรอาจเลือกที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ หากเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงสูง ทั้งนี้ควรปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณาระหว่างความรุนแรงที่เกิดหากติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กับอาการข้างเคียงของวัคซีนที่เกิดขึ้น ข้อที่หก ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง สามารถฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่ สามารถฉีดได้ และควรได้รับการฉีดวัคซีน หากไม่แพ้ส่วนประกอบของวัคซีน เนื่องจากผู้ที่มีโรคประจำตัวดังกล่าว อาจมีความเสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรงถึงชีวิต หากติดเชื้อไวรัสโควิด สิบ สิบเก้า ข้อที่ เจ็ด หลังฉีดวัคซีนแล้วยังมีโอกาสเป็นโควิดหรือไม่ เนื่องจากวัคซีนไม่สามารถป้องกันโรคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแม้ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีโอกาสเป็นโรคโควิดได้อยู่ แต่วัคซีนสามารถช่วยลดความรุนแรงของโรค อัตราการนอนโรงพยาบาล และอัตราการเสียชีวิตได้อย่างชัดเจน ข้อที่ แปด หากเคยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาแล้ว สามารถฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่ สำหรับผู้ที่เคยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาแล้ว ถึงแม้จะมีการสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อ แต่พบว่าระดับภูมิคุ้มกันมีการลดระดับลงอย่างรวดเร็ว จึงสามารถติดเชื้อซ้ำได้อีก แนะนำให้ผู้ที่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้ว ฉีดวัคซีนหลังหายจากอาการป่วย ตรวจไม่พบเชื้อแล้ว และพ้นระยะกักตัวตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขทั้งนี้แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนฉีดวัคซีน ข้อที่ เก้า ฉีดวัคซีนแล้วจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง และต้องตรวจภูมิคุ้มกันต่อเชื้อหรือไม่ ผลข้างเคียงที่พบจากวัคซีนส่วนใหญ่เป็นผลข้างเคียงเฉพาะที่ เช่น อาการปวดบริเวณที่ฉีด และผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรง เช่น ไข้ต่ำ เมื่อยล้า ส่วนอาการแพ้แบบรุนแรง มีรายงานบ้าง แต่พบได้น้อยมาก และหลังฉีดวัคซีนโควิด ไม่มีความจำเป็นต้องตรวจภูมิคุ้มกัน ยกเว้นมีวัตถุประสงค์ในการตรวจเพื่อการเก็บข้อมูลศึกษาวิจัยเท่านั้น ข้อที่ สิบ เมื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มแรกไปแล้ว เราสามารถฉีดเข็มที่สองด้วยวัคซีนจากคนละบริษัทได้หรือไม่ ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัยของการได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ต่างชนิดกัน ระหว่างเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สอง เพื่อให้มั่นใจในประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด จึงแนะนำให้ฉีดวัคซีนชนิดเดียวกัน แต่ทั้งนี้หากไม่สามารถหาวัคซีนชนิดเดิมสำหรับฉีดเข็มที่สองได้ อาจพิจารณาเปลี่ยนยี่ห้อโดยอยู่ในการพิจารณาของแพทย์ ข้อที่ สิบเอ็ด สามารถฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ร่วมกับวัคซีนอื่นๆ เช่น วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้หรือไม่ ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับประสิทธิภาพและความปลอดภัยของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ร่วมกับวัคซีนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม เพื่อให้สามารถติดตามประสิทธิภาพและอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นหลังฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างปลอดภัย จึงแนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่หรือวัคซีนอื่นๆ ก่อนเริ่มฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างน้อย สิบสี่ วัน หรือหลังได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มสุดท้ายอย่างน้อย สิบสี่ วัน ข้อที่ สิบสอง ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า ภายในระยะเวลากี่วัน หลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว วัคซีนจะมีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิต้านทานสูงสุดในร่างกาย หลังจากที่มีการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง เป็นเวลาเฉลี่ย สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วัน ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ต้องได้รับวัคซีนให้ครบเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ข้อที่ สิบสาม วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สามารถป้องกันโรคได้นานแค่ไหน หากได้รับวัคซีนครบแล้วจำเป็นต้องฉีดกระตุ้นภายในระยะเวลาเท่าใด ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลในด้านระยะเวลาของการป้องกันโรคหลังการฉีดวัคซีนว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นานเพียงใด เบื้องต้นพบว่าสามารถป้องกันโรคได้นานประมาณ หก เดือนขึ้นไป ส่วนข้อมูลในการฉีดกระตุ้นจำเป็นต้องติดตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญต่อไปในอนาคต ข้อที่ สิบสี่ วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มีความปลอดภัยมากเพียงใด แม้วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มีระยะเวลาการศึกษาไม่นาน และมีการผลิตในช่วงเวลาอันสั้น แต่วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่นำมาใช้ในประเทศไทย ผ่านการขึ้นทะเบียน และได้รับการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา แห่งประเทศไทยตามมาตรฐาน รวมถึงมีข้อมูลประสิทธิภาพและความปลอดภัยของวัคซีนจากการใช้ในหลากหลายประเทศ อีกทั้งมีการติดตามอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีดและรายงานตามระบบที่กำหนดไว้ แม้จะมีรายงานผลข้างเคียงที่พบบ่อยเช่น อ่อนเพลีย ปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อ และมีไข้ แต่สามารถหายได้เองหลังฉีดประมาณ สองถึงสาม วัน ส่วนผลข้างเคียงรุนแรงนั้นพบน้อยมาก เช่น การแพ้ชนิดรุนแรง เป็นต้นข้อที่ สิบห้า ข้อควรระวังและผลข้างเคียงของวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในระยะยาว ในปัจจุบันระยะเวลาการใช้วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นานไม่ถึงปี ซึ่งข้อมูลผลข้างเคียงร้ายแรงของวัคซีนยังพบน้อย ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีการเฝ้าระวังและติดตามความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดครับคุณผู้ฟัง ข้อมูลทั้งหมด สิบห้า ข้อนี้ น่าจะไขข้อสงสัยของทุกท่านได้ไม่มากก็น้อย อย่างไรก็ดี วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เป็นสิ่งที่มาช่วยให้พวกเราปลอดภัยจากเชื้อไวรัสก็จริง แต่จะดีกว่าไหมครับ หากถ้าเราอยู่ไกลให้ห่างจากเชื้อ ปฏิบัติตามมาตรการและคำแนะนำของภาครัฐอย่างเคร่งครัด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ท่านเองและครอบครัวขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และโรงพยาบาลสินแพทย์ โดยความปรารถนาดีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ